สีขาวจะพล
สวัสดีโยม
ยาปาก
โยมเอ๋ยโยม อาตมาเปิดเครื่องได้แล้วนะโยม นะฮะ ตอนนี้อายุ100 ปีแล้ว อาตมาเพิ่งเปิดเครื่องได้ ตอนนั้นอาตมาอายุ100 ปี ทีนี้อาตมาเล่นมือถือ จนแบตหมด แล้วทีนี้ อาตมาก็ยังไม่ได้เล่นอีกเลย โยมนกมาเปิดให้อาตมาเอง ขอบใจแกงเชียร์ให้อาตมาหน่อยนะ ฝากคนละ1ติดตาม1ไลค์
ตา
1แชร์นะ นะคนละ1ไลค์1แชร์ตามนั้นนะ นะท่านผู้ชม อาตมาเพิ่งโกนหนวดให้หล่อเหลาละมุนนะ ดูหน้าอาตมาหน้าหล่อหน้าสวยไหม นี่นะฮะช่องอาตมาช่องจุดๆนะฮะอาตมาจะไปเปลี่ยนอยู่ ไม่รู้จะเปลี่ยนได้ไหม
ตา
อาตมา
เฮ้อาตมามาแล้ว หล่อเหลาไม่เหมือนใครเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครนะโยมแล้วก็จะเกลี่ยหน้าอาตมาให้หล่อเหลาละมุนละกันนะคะ
ว่ามันคัน
โอ้ยจะตาย
ให้พ่อเหรออาตมาผิดศีลแล้วนะคะ โอ้โหเผลอด่าโยมน้ำค้างนะคะแล้วก็จะเกลี่ยนะคะ
ชี้จกเส้นนี้
นะคะ
ปุ่มบอกว่า
นะคะอย่าตลกนะอาตมานะอาตมาเอาจะสวยเอาจะหล่อนะ
โอ้ยตาเอ้ย
เป็นกระเทยเหรออาตมา
อาตมาเอาจะสวยเอาจะหล่อนะคะ
อาจจะสวยก็เป็นกระเทยสิจ๊ะอาตมา
นะคะแล้วแต่จะคิดนะคะ
อาตมาน่ะอย่าเล่นเป้งได้เลย
<laughs>
อาตมากินได้แล้วเปล่าคลิปนี้ไปลงเลย ไปลงเลย
อ่าฮะ2 นาทีแล้วนะคะอาตมาทาแป้งแต่งตัว นะคะ
ทำไมไม่เห็นล่ะ
รอเราไหมอาตมารอเราไหมนะ รอเราไม่เหมือนใครเกรงใจนะคะ ฮัลโหลนะอาตมาหล่อไหม อาตมาหล่อเวลาโยม
เฮ้ย เนี่ยเป็นเรื่องของอาตมา
หล่อมากเลยนะหล่อมากเลยนะคะอาตมาหล่อ
เนี่ยเป็นเรื่องของอาตมา แล้วก็เรียกค่ะ
บอกว่าอาตมาหล่อไหม ต้องหล่ออยู่แล้วนะคะทาริมฝีปากน้อยนึง อ่ะฮะ อ่ะฮะริมฝีปากชมพูทาคัสเหรอ นิดนึงนะคะ
เอ๊ะ แต่แล้ว
โอ้โห นี่นะคะเราก็จะใส่ เราก็จะแต่งหน้านะ แชะ แชะแชะแชะ bye bye นะโยมทั้งหลาย bye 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 เจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามขอย้ำฝากกดติดตาม
ชื่อว่ากีตาร์เด้
ฝากกดติดตามฝากกดติดตาม
มึงอย่าอารมณ์ผิดนะ
นะคะ